มันเป็นพ่อพญาอีนี่บอกมันเป็นพระเอกหรอกว่าจัง
เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมิ
นั่นด เห็นบ่น่ะ
เอาสัมภาษณ์ให้น้องเขาได้ไหมมัน
อ่าก็สัมผัสตัว
มันเฮ็ดจังเดี๋ยวกินยาอีหยังบักหลาคือรอแท้จังเลย
ทำมา เนี่ยทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
อยากรู้จักว่าบักหลาเพชรจังได๋คือหน้าตาคือไทยไปหน้าจังได๋
เนี่ยสิว่าจังไดเนาะบ้าน
มันมีบ่นี่ก็บอกตอบรถสิได้พี่ถามคำถามเนี่ยตอบถามไปแน่
ก็ไปหาหมอไปซั่นล่ะครับ
อืม
อันนี้พ่อสิเฮ็ดได้บ่พ่อสิรอคือเขาได้บ่นี่
โอ
โอ้ยแต่บ่เฮ็ดก็รออยู่เด้ครั้บ
ยเบิ่งเนี่ย
บ่เฮ็ดก็รออยู่บ่เฮ็ดก็รออยู่
เดี๋ยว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 
อย่าว่าอย่าวางฉันตัว
เอาอีหลีเบิ่งแหน่
อย่าวางฉันตัวน้องหลาสิบ่สิฟังเด้อหลาเด้อ
ครับ
เขาว่าอยู่หมดบ้านนี่เขาว่าผีสี่คนไปเลย
คือวางซั่น
บ่สมเมียบ่สมเมีย
บ่สมเนี่ย
ก็เลย
เดี๋ยว
ก็เลยว่าอยาก
เดี๋ยวสิมาฟังไอ้อันนี้เข็มอยู่นี่อันนี้เข็มกับมนชัยแต่เจ้านี่บ่แม่นดอกเจ้าเจ้ามันเสาเข็ม
อันนี้แม่ง นี่ล่ะปัญหาที่ถามมาเฮ็ดจังไดอยากไปเฮ็ดที่กันนี่สิขายหน้าน้อยไปเฮ็ดกันนี่เลย
โอ้ยก็
แนะนำเราเนี่ยเข็ม
แนะนำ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 
แนะนำเราเนี่ย
สำหรับสำหรับอืมพ่อเหน่งเขาเนาะ
อืม
เราก็น่าตึงอยู่เด้
โอ้ปาด
เฮ็ดจังไดเฮ็ดหม่องใดบ่บ่ถามว่ามีหม่องใดหม่องเสียวออกเลยเนี่ยเอาต่างผู้มี
มันตึงอยู่เด้ครับ มันตึงอยู่เด้
ปาด
บ่หม่องใดหม่องสิปาดหม่องใดมันสิปาดออกหม่องใด
มันก็ดูดีอยู่เด้มันดูดีอยู่อันนี้อันนี้
เออนั่นเห็นบ่
อันนี้คือดูดีอีหลีครับบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าอันขี้ร้ายอีหยังก็คือจัง
บ่บัดในคลิปกันน่ะน้อยใจอยู่แม่น่ะ
น้อยใจยัง
เวลาไอ้เวลาเวลาได้สดไปจังซี่เขาก็ว่าเอ้าคือได้เมียผู้งามเถอะอัน
เออ
เจ้าเฮ็ดจังไดพุ่นน่ะแสดงว่าผู้ให้สิแม่นอีหลีพุ่นน่ะ
อืม
อันนี้ อันนี้มันมันต้องภูมิใจเด้
อืม
คันเป็นผมผมภูมิใจเด้คนย่องว่าเมียงาม
อืม
ก็ภูมิใจดีใจที่สุดมาขอบคุณแล้วครับขอบคุณอยู่
เออ
โอ้โห
แต่ว่าตัวจะเห็นมันสมเขานะ
<laughs>
คันเขาปลาย่ามเฒ่ามันสิไปมีหม่องไป
โอ
หาบ่ได้เดี๋ยวมันพ้ยาบาลเด้พยาบาลย่างนำทางเขาก็ถามมัก
เอากะธรรมดาเจ้าสิมาเปรียบกับผู้ใหญ่บ้านบ่ได้
โอ้ยก็เฮ็ดได้
แล้วเจ้าสิไปเปรียบกับเข็มกับมนชัยบ่ได้เบิ่งหุ่นเขาเนี่ยอาดลาดเป็นตะฟาดคือหยังนี่แหม
โอ้ย
เบิ่งเจ้าของแน่บ่นี่
โอ้ยโอ้ยอายคน
เบิ่งเจ้าของแน่บ่นี่
เฮ้ย
เอาจังซี่ผมว่านี่แนะนำซะ
นั่นน่ะยัง
เอาแนะนำแนะนำอ้ายไหม
บ่มองได้ไปจะเราออกบ่ได้แต่งมันเลยเสริมบอก
มันสิปาดทิมจากข้อไปพูดแล้วจนฮอดหัวพูดแล้วผมว่า
อืม ปาดบางไหนมันสิปาด
มันจังสิคือเข็มไหม
โอ้
แต่หน่อยมาล่ำเขาก็เฮ็ดได้มันคืองามคือรอจัง
นั่นน่ะ เห็นบ่เข็ม เอ้าโอ้ยเห็นบ่แต่อาจารย์แม็กกี้ก็ยัง
อยากรู้จักว่าผู้มีประสบการณ์ได้จะถามว่าเข็มกระมวลชัยนี่เขาเฮ็ดตรงไหนมันสิงามหม่องไหนมันปาดดอกหม่องไหนสิเสริมแต่ง
ลูกประทำน้ำประทำ
นี่ตอนนี้ก็อาภัพพะแห้งแล้วล่ะนี่หัวเนี่ยอาภัพแล้วนี่
โอ้ยเขาก็รอมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยจนฮอดเป็นเบ้า
ข้างหลัง
จนฮอดปัจจุบันนี้เจ้าของก็สิรอตั้งแต่โอ้ยเบิ่งเนี่ยเนาะ
เขาไม่พยาบาลเบิดบ้านโคกบ้านอายไม่พยาบาลอายเราเจ้าคนมีแต่ว่าผีสี่คนเลยนี่ที่บอกยังก็เล่าไปได้เลย
ปาดปานนั้นตีใช่ล่ะ ไอ้จ้อยปานนั้นบ่
เอาไปไปซื้อเนี่ยงัวไปไปซื้อเนี่ยงัวเมียไปซื้อเนี่ยงัว พอเจ้าของค่ายมวยพ่อใหญ่ศักดิ์กับพ่อใหญ่ เกียรติเชฟเจริญวิทย์อยู่นี่ล่ะแล้วว่าตายแล้วแม่เราไปตายเกิดอีกสุกแล้วเราว่าล่ะเอ้ยอีหล่ามึงคือ
อืม
สีผสมศักดิ์ศรีแต่สีผสมศักดิ์ศรีแต่พะนะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
ซื้อเนี่ยงัวกิโลหนึ่งที่ไปก้อยอย่างเมียยังเพียงให้เราให้แกไปคืนเลย
โอ
โอ้ยเนาะ
้ยเว้าหยังก็บ่อยากอายน้องอายนุ่งเขาแน่นั่นเจ้าก็เลยเนาะ
ไม่อายหรอกมัน
ผู้อัน
เออ
เท่าแล้ว
ลิตนลิตนผู้ว่าอันบ่บ่ทันมีลูกมีเมียแหน่
นาน
โอ้เนาะ
เป็นได เจ้าเห็นบ่นั่น
พอได้ทำเสียงของคนใช้ก็จะว่าปากก็ยามดอกเนี่ย พยาบาลกับพยาบาลเถอะ
พยาบา
โอ้แนะนำเจ้าซะอีกเที่ยนึงไป
ล
ว่าดอกละมาว่า
ฆ่าตัวตายแล้วไปเกิดไหม เออ
เอาเครื่อง
ผมบ่
เจ้ากับ
มาเถอะ
เกี่ยวเด้อผมบ่เกี่ยวเด้อ
คือว่าสั่นเอาคือว่าสั่นเสียงคนใช้เอา
เจ้ากับ เจ้ากับ ปรารถนาเอา ว่าให้เกิดชาติหน้าให้หุ่นให้หน้าตาคือเข็มกมลชัยเนี่ย
บ่ ย่ำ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 ไอ้เบิ่งมาเขาไล่สดจังซี่แม่ล่ะ
อืม
เสียงกับมนใช่คือรอไปหนาแท้เด้
โอ้
จำได้คลิปแรกที่ร่วมไม้ไม่มาสมัครแม่นบ่
อาอา
แมน
อยู่เวทีอยู่หันบ่
แมน
เห็นบ่ปานนี้เด้
โอ้คนมี
อยู่กรุงเทพนั่นที่เขาไป
ออร่า
แม่นๆ
อ่า
คนมี อีหลายสิ่งหลายอย่างมีผู้สนับสนุนคนกับหน้าตาสดใสคนกับ ความรอความออร่ามันก็เกิด
มันก็
คือเขามาออร่ามันมานะเงินเงินก็มาดิ
ขึ้น เออ
เงิน
มันก็
ไหน
มาออร่ามาดิ
มันก็คือคือมาแรกๆเนาะก่อนก่อนสิมาอยู่อั่นวงสาวน้อยมันก็
นั่น
อืม
อืม
คือเราก็บ่รู้จักว่าอะไรคืออะไรตรงไหนทำยังไงพอเราเข้ามาอยู่ในวงจั่งซี้เนาะครับเนาะมันก็รู้จักจาก
อืม
หมู่พวกเพื่อนฝูง
เออ
อืม
เขาแนะนำเราก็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 ได้รู้ไปจั่งซี้นะครับก็ได้
แม่นอยู่
อ่า
รู้อันนั้นอันนี้ไป ก็ได้ศึกษาไปนำหมู่นำพวก
เพราะว่าได้ว่าเอ้า เข็ม ล่อไปหนาไหม
อ่า
ล่อไปหนานะนะ
แต่ว่าเนียงเดียวมัน
นี่เงี้ยเท่าไปหนาเท่าน้ำคลิปกับพ่อแห้งแล้วเนี่ยแต่ละเมื่อที่ให้เฮ็ดคลิปยังไม่พี่น้องเบิ่งทีเดียวนี่
<laughs> เน่ง เน่ง เน่งนี่มุ่นไปนะ
โอ้ย
<laughs>
เท่าลงหอบเลยปีนี้ ให้วางท่านทำไม
โอ้ยเจ้าสิไป
บักพระเอกสาวหน่อยมิตรผู้รอไปหนา
เปรียบเทียบกับคนสามสิบสี่สิบยังได้เจ้าของห้าสิบอีกอีกจังน้อยก็รับเบี้ยแล้วแม่นี่ไหม
โอ
มันก็มีความต่างตัวอ้าย
้ เอา
โอ้ยก็ยังดูดีอยู่ยังดูดีอยู่
ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นเฒ่าก็นี่มันเพิ่นก็ไปใช้กรรมอยากได้อยากถามมาที่ไปใช้กรรมหม่องใด สิลองไปเฮ็ดลองเบิ่งให้มันสมกับเมียน้อยเถอะเอาเด้
เอากระถามเบิ่งที่เอาแนะนำเราเนี่ย
บ่ยากบ่ยากว่าแต่
นั่น
อยู่ไส
ว่าว่าแต่ไปฮอดหม้องว่าแต่ไป
เอา
อยู่หม่องใดที่ไปเนาะ
หาหมอ
เออ
โอ้อยู่ขอนแก่นเราก็มีบ่อึด
เอาดับแรกเดี๋ยวที่ไปพาหม่องใดหม่องนึงออก
เออสมมติเอาเอาจากหัวมาก่อนเอาขันสมมติว่าเอาจากหัวนี่เอา
มีหม่องเอาไหนเห็นบ่คนมีหม่องไหนตัวสิออกเอา
นี่ใบหน้านี่เอา
มันบ่ได้ผ่าดอกครับมันบ่ได้ผ่าดอก
โอ
หมอเขาเอาเข็มแทงๆๆๆแล้ว
้ โอ้เบิ่งนี่ ปลา
ฮะ
โอ้ย ได้ก่อนเมื่อกี้ ก็หัวฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเกี่ยเฮ้ยขายแล้วขอโทษขอโทษแม่กี้ก็ไหวขอ
โอ้
โอ้ยไหวไหวไหว
ปาด
เดี๋ยว
โอ้ใส่มันหนักกว่าเก่าวะ
ไอเห็นไอเห็นมาเพิ่นนั่น ไอเห็นว่า หมอลำแต่ละคณะนี่เขาเฮ็ดคือวิทุพลรอแต่ก็เลยอยากไปเฮ็ดน้ำล่ะความหมายนั่นน่ะ
เอา คันสมมุติว่าเข็มแนะนำแล้วคันในใบนานี่สมมุติว่าเฮ็ดใบนาแล้วก็ยังสิเหลือร่างกายเด้อมันสรีระเบิ่งเอาดู เจ้าสิไปทางเอา
ผม บ่ บ่ไม่กี้เฮ็ดผมตัวนี้ผมมันทันสมัยนะไม่กี้เลยนี่ เขาเฮ็ดเฮ็ดว่าเขาเฮ็ดขายมาปลูกได้เด้
โอ้วิกบ่
วิก
โอ
เขาเฮ็ดขายงามๆซะวิกนั่นน่ะ
้ <laughs> อย่าบอกแห้งมันสิเบียดเขาเพราะบ่เลี้ยงไหมเออบ่เลี้ยงไหมบ่เลี้ยงไหม
เบียดเบาเบาเบา มันสิเบียดมันสิเบียดบ่ต้องเบา
เออเอา
บ่ได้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 ตกเขาแต่วันนี้ก็อ่อนซ้อนบ่ใช่ไงอ่อนซ้อนมักลาเข็ม
โอ
ครับโอ
้
รอเก่าๆ
้ยขอบพระคุณ
อืม
ไฟแรกที่จำได้ลงคลิปของบอสโจมันบ่
ครับขอบ แม่นแม่นครับ
บอสโจมันบ่สิไปสมัครไฟแรกยุ่งที่ยุ่งเทียบอยู่ไส
อยู่นวะ
นครนครเนาะ
นวนคร
ขึ้นไปเมื่อแรกไปลองทดสอบเสียง
แม่น
ไฟแหลมไปอ่อนซ้อนอยู่จับห่างจริงๆ
เออ
นั่นสิ โอ้เสียง
เออ
เสียงเสียงคนใช้น้องเสียงดีว่ะเพิ่นว่าแม่นย่องกันที่แม่นหยังก็บ่รู้ตอนนั้น
เออ เออ
มาตอนนั้นแต่ว่าตะกี้นี่ เรามีหอนั่นดิ
นิกกี้ลองเสียงอะไรก็ได้ลองไหม
เราไปคล้ายๆแต่มันก็ซุปเปอร์นี่เด้คืออันนี้งามรอแม่เบิ่งใส่ก็รอแม่
โอ้ เอา อย่าลืมว่ามาอยู่สาวน้อยมาเป็นพระเอกสาวน้อยเพียงเพียงนี่ต้องมีรูปร่างสรีระหน้าตา
ผู้อื่นก็เฮ็ดคือกันแต่บ่คือแกเด้
ต้องโอเด้
ผู้อื่นผู้อื่นเฮ็ดคือกันแต่บ่คือแก
อันนี้ไส้แท้ไส้แท้
แม่นบ่บ่
<laughs> แม่นโอ้ เอาซุปเปอร์นี่ถามที่ล่ะนั่น
เอากันเดี๋ยวนี้ก็มันอีหลีแล้วตอนนี้ก็สิมีแล้ว
ถามน้องถามน้องเขาที
ผมบ่ถามดอกเอาเป็นความลับโอ้ตอนนี้ก็มาสัมภาษณ์อันลาเบิ่งเข็มพระเอก
เออ
ครับ
กับนี้กมลชัยตอนนี้ออร่ามันขึ้นหลายครับพี่น้อง
ครับ ครับครับผม
แฟนคลับก็หลาย เอฟซี
ครับผม
มาไล่ก็หลายก็เลยอยากถามมึงว่าเป็นจังได๋คือรอแท้ก็เลยถามถามแล้วรู้จักแล้วว่า
ครับ เออ ครับ
เพิ่นมากับบ้านเสก็มาแต่มามาอยู่ในวงเขานี่ล่ะว่าติ
แม่นแม่นครับแม่นก็มามาอยู่ในวงรู้จักกับหมู่น้องๆเพื่อนๆก็แนะนำว่าเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็พอได้รู้จักได้ศึกษาไป
ก็มาฮู้จัก ทางมองนี่เฮ็ดมองนี่เด้อว่าติ
แม่นแม่นแม่นครับ
อืม
โอ้ก็ย้อนออร่าเลยขึ้นเนาะ
ก็พอได้รู้
บ่ยากดอกเฮามันหุ่นบ่คือ
เพราะว่า ร่าง ร่างกายเราเนาะมันต้องไปตามอายุ
อืม
เอาจังซี่ซะบัดนี้หลังจากสัมภาษณ์เขียนคนใช่แล้วก็
แต่ละหม้อง
ก็ก็ก็ฮู้จักแล้วว่า เขามาดีมาแห้งตอนนี้เนาะ
โอ้ยขอบคุณครับ
บาดนี้ เฮ็ดจังไดบัดนี้มันก็บ่แตกต่างกับซุปเปอร์นี่เนาะพี่คนหนึงอยู่
ผู้ใดล่ะ
ไปสอบถามมึงดูนี่
อยู่ไส
นี่อะไรไกลๆเขาเนี่ยนะมาละ
ไสล่ะ โอ
ขอบคุณครับขอบ้คุณครับ
เอาขอบคุณเข็มครับ
โทรศัพท์เบิ่นหัวจะไป
นี่
ไปจ่ายค่ารายเดือนกันว่าจะได้จ้าจะมาออกสาวนักเรียนบักคะ
บัดนี้บัดนี้พ่อที่เว้ากับบักหลาว่าเว้ากับอีหลาว่า
เอา อย่ามาหาว่าบักลาสิไป
บักลา
โอ้อีหลาลูกอีหลา
กินน้ำเย็นนะนี่พยาบาลยังอยู่ใกล้ๆนี่
ว่าหนาจะมันสูสีกันว่าไปแต่พาใช้กรรมผู้ใดที่ไข้ก็กันแต่เดี๋ยวนี้
โอ้
นี่นี่น่า
ว่าจักไผเป็นไผแล้ว
เอาที่เขาปรึกษาจะลูกเอา
หน้าไหม
ปรึกษาจะพอ
พอที่พ่อว่าเข้าไปเฮ็ดซะเขาลูกไป
โอ้ยป้าพระสิบบาดังเราแยกวง
ว่ามันมาเฮ็ดแยกพวกนี้ไปเขาไปเฮ็ดหนาเขาไหมซะ
โอ้ไปเฮ็ดหน้าโอ้ไปโอ้ยไปโม่หน้ากับ
โอ
ไปโม่นาไหมซะลูก
บาโม่หน้าไหม้
มันมีบางใดที่เขาเฮ็ดดีๆนะลูก
มีอยู่พอ
เอาจังสิบ่ขอขันขอขันขอขันแนะนำเลยผู้ใหญ่บ้านสิแนะนำ
เออ
พากันขี่มอเตอร์ไซค์
พอ
ซ้อนกันไปสองคนฟังดีๆซ้อนกันไปดีๆไปตกหลุมเด้อปล่อยหน้าให้ทะแลกน้ำหลุมนั่นละ
ไอ้ก็เคยเว้าอยู่
มันจะเปลี่ยนไหมอยู่
กะสะ
บ่
พอพ่อใหญ่กะสั่นกะว่าจังซี่ซะ
เอาว่า
อันเอาหน้าไปห้องกับล้อรถพ่วงซะ อย่าว่าไปตกหลุมเถอะ
ก็จะเปลี่ยนได้ไหมแต่ใบหน้า
แต่ว่าสิตัดไม้ที่เป็นคือว่าแต่ตกสู้สิน
อัน สมมติว่าเขาสองคนไปเฮ็ดคลินิกแต่เขาสิเปิดรับเขา หน้ามันเป็นตาเฮ็ดยากนะ
เปลี่ยนแต่บ่แม่นเปลี่ยนแต่เปียงเงินแต่
แต่ว่าอันมีไหมพรพ่อพรไม่รู้มันตัดตรงมา
โอ้ย เอา
ค่อยๆที่นี่ที่เขาตัดนี่พยาบาล้
โอ ควร
พยาบาล เขาจะว่งไว้เด้หมอเขาจะตัดตรงไหนเขาว่งไว้เด้
เออเอา โอ้
ต่างเฮ็ดศึกษาเขาว่งไว้
โอ้
แล้วก็จะว่งออกเอาจะอมว่า
เจ้าน่ะนะเฮ็ดออกมาหน้าก็สิคือกันล่ะกับตองอูเขาล่ะ โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้
ก็สิเบิดหลายแสนอยู่ละมั้ง
นั่นก็
เบิ่งแล้วก็สิเบิดหลายแสนอยู่ไอ้
แต่ว่าบ่ต้องไปเฮ็ดดอก
เอาละมันเท่าแล้วแล้ว
เพิ่นถามเพิ่นถามมาว่าป้าตองอูเคยไปเฮ็ดหน้ามาคืองามแท้ว่าซั่นว่าบ่ต้องถามหาหมอหมอตายแล้ว
หมอตายแล้วเดี๋ยว ให้มันเถ่าตายแต่ละไอ้บ่เห็ดดอกไอ้บ่แล้วขึ้นไปขึ้นมาแล้วเอาเงินไปแต่ซื้อกินซ้ำเถ่าซะสิ
โอ้ โอ้เอ้ากูฮู้จักเจ้าของอยู่บ่บัดนี้
เขาแกละเถ่าแล้วละสร้างหัวมันถอนเป็นอะไร
ฮู้จักเจ้าของไป
เรื่องนี้นี่เหยียบน้ำเขาไปหาหมอแต่ถ้าไม่ได้ตาย
อย่าไปเทียบกับเข็มกมลชัยอย่าไปเทียบกับวัดศิวดล
จากละไม่ไม่ตะกี้
อืม
เข็มกระมวลใช่ฝ่าเพราะแตกต่างกับซูเปอร์นิงเด้
เอา ก็ธรรมดา เขามาอยู่น้ำหมอลำมาน้ำ
ดัง
วงการบันเทิงก็ต้องรูป
ดังนี่คือคือสัง
รอขึ้นตัวเนาะ
ดังก็คือสะพานห้างคือกันนะตะกี้
แม่นบ่
ไม่
โอ
บาด้นี้เขาเขางามถึงรอถึงทีเดียว
ออล่าออล่า
ออร่าเขาขึ้นเนาะ
เอาจังสิ น้องแนะนำไอ้ซะ
ว่า
หลังจากจบการไลฟ์สดมื้อนี้แล้วไป คลินิกใดดังไปเลย
ไอ้บ่ไปหรอก
บอกไอ้จอยมีเงินหลายปานใดมีเงินจักแสนจักล้าน
บ่
เหมาจ่ายเลย
ไอ้บ่ไปหรอกล่ะแต่เอาไปแต่ซื้อกินครับไอ้ก็บ่มี
โเอาโอเค
สุดท้ายนี้เนาะพี่น้องเนาะให้อยู่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ไปเพื่อที่ครับพอกันไหมคลิปต่อไปครับพี่น้อง
จังว่ากัน
นี่วาลี่ของพ